สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้าน อยู่ที่พักโรงแรมนี่ครับทุกคน เอ้ย เอ้ย นี่ครับ นี่ก็คือห้องนะครับ ห้อง เดี๋ยวเกมไมน์คราฟต์เดี๋ยวทำวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวทำตอนเย็น แป๊บนึง เดี๋ยวเดินไปดูก่อน อันนี้คือใครอยากเขียนตามก็มาเขียนอยู่ค้างไว้ก่อน สต็อปได้นะครับ ใครอยากเขียน แล้วส่งในไลน์กลุ่มนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ คอมเมนต์ ใครทำแล้วคอมเมนต์มาด้วย วันนี้ฝนก็ตกอ่ะ ดูสิ อันนี้หนูจะถ่ายลงคลิป เนี่ยข้างนอกฝนตกอ่ะ บ้านใครฝนตกมั่ง บ้านใครฝนตก คอมเมนต์ด้วย บ้านใครฝนตกคอมเมนต์มา นี่ก็คือห้องน้ำ เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวไปดูฟีฟ่าแป๊บนะ นอนเล่นโทรศัพท์ ทำที่อื่น นี่ เล่นเกมอยู่ นี่ก็เครื่องดูดฝุ่นที่ซื้อมา ชาร์จแบตได้ อยากสั่งตามไหม อยากสั่งตามไหม สั่งในช้อปปี้ เว้ย ชนอยู่นั่นแหละ จำไว้ นี่ตุ๊กตาที่ผมคีบได้ เนี่ย ตัวนี้ที่คีบได้ ที่ร้านหมูกระทะ ที่สายไหม แป๊บนึง ฝนตกหนักมาก ฝนตก ฝนตก พระอันนั้นอยากขึ้นเลยอะ
อะไรไม่รู้
ทำที่อื่น ไป นี่ ไม่ใช่ นี่คือ อันนี้ นี่ฝนตกยังไม่หยุดเลยนะครับ ไม่รู้ แมวไปไหนไม่รู้ ตามหา ตามหามา 5 แล้ว 5 ปี นั่นไงเจอแล้ว นี่ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆหน่อย เนี่ย เข้าไปดูในห้องน้ำกันดีกว่า นี่ สวย อย่างสวยเลย สวย ขับรถ เดี๋ยว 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 เฮ้ย ทำไงวะ กล่องนี้ จะตกใจทำไม หืม หืม อ่ะ ตอนนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย